ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับผมก็นี่นะฮะเวลาปลูกห่าง ร่องห่าง ผลผลิตก็จะได้ดีอยู่ครับผมตามสูตรที่เราบอกมาครับผมครับร่องใหญ่ ความกว้างห่างครับผม หัวก็จะดีผลผลิต ก็จะได้ครับผมถ้าท่านปลูกที ก็จะไม่ได้ครับ ครับนี่ขนาดดินหินนะครับผมเนี่ยบอกเลยว่าดินหินครับดินปนหิน ครับ เนี่ยดินปนหินแต่ก็ผลผลิตนะ คันนั้นคือ5ล่องเก็บไปแล้ว ครับผมเพราะรถคันนั้นบรรทุก เทรลเลอร์คันนั้นอ่ะ ได้9ตันอยู่ครับผม ก็ท่านผู้ชมเห็นหัวแล้วนะครับผม ว่าผลผลิตเป็นยังไง จริงๆถ้ามาซื้อต้นพันธุ์ช่วงนี้ท่านจะได้เห็นอยู่ครับผม ก็อยากให้ลูกค้าที่มารับต้นพันธุ์แล้วก็มาเห็นด้วย เราก็จะสบายใจไม่ต้องอธิบายมากบางทีพูดมากเหมือนว่าขี้โม้ครับผมประมาณนั้นเลยครับผมมีหลายท่านก็คิดอย่างนั้น ครับก็อยากให้มาเห็นด้วยตาตนเองครับผมจะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย ผมขายต้นพันธุ์ก็ การันตีให้ลูกค้าว่าเขาทำได้จริงครับผมแล้วทีนี้เขาทำยังไงล่ะนี่แหละอยากให้ลูกค้ามาดูมารู้มาเห็นตรงนี้แหละครับผม สิ่งสำคัญที่สุด ครับของคนที่ปลูกมันทุกคนก็คืออยากจะได้นั่นแหละครับผม อยากจะได้ผลผลิตกันทั้งนั้นแหละครับ พอได้ผลผลิตแล้ว ความ <laughs> เหนื่อยมันจะหายไปครับเพราะว่าเวลาเอาขึ้นรถแล้วก็เนี่ยมันจะเห็นสตังค์แล้วล่ะ ครับผมพอเห็นสตังค์แล้วก็ เรามีกำลังใจที่จะทำครับ นี่ก็ เดี๋ยวพอตากดินสักระยะหนึ่ง ทางนี้เขาไม่ได้สลับ ปลูกพืชอื่นครับเขาก็จะลง มันต่อครับผม แต่สำหรับไร่ของเราถ้ามีพืชอื่นเราก็ฤดูกาลอื่นฤดูกาลนะครับพืชตามฤดูกาลเราก็จะสลับไป ครับผม นี่ก็เลยเดิน ตามรถไถให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับผม ว่าระยอง99ของเราเนี่ย มันหัวยาวดี และก็ผลผลิตไม่ได้ด้อยเลย ครับผม เพราะว่า ทางนี้ปลูกตามสูตรของเรา ครับผม ก็เท่าที่คำนวณดูนะครับคาดการแล้วก็คือไร่ละร่องละ1ตันเลยฮะเนี่ย ร่องละตันเนี่ยไม่อยู่ครับไม่ใช่ว่าร่องละ1ตันนะตันกว่าครับร่องหนึ่งเนี่ย ตันกว่า เนี่ยผลผลิต ก็คืออันนี้วัดกันที่ผลผลิตจริงๆเลยครับผม ไม่จำเป็นต้อง เติมแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้น ครับ ว่าผลผลิตมันได้เท่าไหร่ ท่านก็ จ <coughs> ริงๆเราอยากให้ท่านมาดูมาเห็น ครับอันนั้นเราจะสบายใจที่สุดเลยครับผมเพราะว่าเกษตรกรด้วยกันเนี่ย บางที ดู ใน YouTube เฉยๆมันไม่สะใจนะครับอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าไม่สะใจ ครับผมแต่ถ้าได้มาเห็นของจริงอย่างเงี้ยได้มาเดินตามรถไถแล้วก็มาเก็บหัวมัน เห็นบินที่เขาขายมันอะไรเงี้ย นั่นแหละอย่างนั้นเลยครับผมว่ามันจะ ได้เท่าไหร่ผลผลิตครับผม เพราะว่า เกษตรกรครับ เราทำก็หวังอยู่สิ่งเดียวนะครับคือว่าผลผลิตเราจะดีไหม อะไรอย่างเงี้ยครับผม พอเราพยายามทำแล้ว ผลผลิตเราเป็นยังไง นั่นแหละคือผลลัพธ์ที่เราต้องการครับผม เพราะว่าพอผลผลิตได้เยอะอย่างนี้เราก็ภูมิใจครับเกษตรกรนะหายเหนื่อย ครับ หัวยาวจริงๆ ครับเนี่ยระยอง99นะครับ อันนี้บอกเลยว่าสายพันธุ์เนี้ยอาจจะไม่ใช่สายพันธุ์รับรองก็ได้นะผมต้องพูดอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่า ผมก็ค้นหาหลัก ของ สายพันธุ์ดั้งเดิมครับผมเพราะว่าพืช ที่มีการผสมข้ามสายพันธุ์กันก็มีครับผม เพราะว่าเท่าที่ผมดูผม เห็นเอาระยอง99กับระยอง11มาปลูกกัน เชื่อไหมครับว่าลายของระยอง11มันจะเป็นลายดำๆแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งคืออย่างนี้นะครับก็คือลายของระยอง11อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นลายดำอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นขาวเรียบแบบนี้ครับผม ฉะนั้นบอกอันนั้นคือปลูกใกล้ๆกันครับ ผลของการผสมพันธุ์กันเองมันเป็นอย่างนั้นครับผมฉะนั้นสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยบางที คนคิดค้น เขาก็อยากจะลองข้ามสายพันธุ์ดู เพื่อจะได้ เหมาะกับดินตรงนี้เพื่อจะได้เหมาะกับ พื้นดินในบริเวณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าผลผลิตมันจะให้ดีไหม ครับ ก็ พอผมบอกไปว่าเป็นระยอง99ใช่ครับหลายคนก็ไม่เคยเห็นผมเองก็ยังลังเลใจอยู่ ก่อนที่จะบอกสายพันธุ์นี้ออกไปนะครับผม แต่ว่าผลผลิตที่ได้ ท่านก็เห็นกับตาแล้วครับผมจริงๆท่านผมอยากจะให้ท่านมาดู มายกหัวมันดูครับ ว่ากอหนึ่งน้ำหนักมันขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงครับผม ทีเนี้ยพอเรานับจำนวนต้นหรือค่าเฉลี่ยออกมา ก็พอจะรู้แล้วครับและที่เห็นก็คือนั่นนะฮะรถยังไม่ได้ไปขายเนี่ยก็คือทั้งหมดพื้นที่จากตรงนี้เนี่ยที่เขาตัดต้นไว้นะ ก็น่าจะประมาณ ไร่กว่าๆครับผมดูแล้วน่าจะไร่กว่าๆ ครับ ก็ลองคิดดูที่ว่าไร่กว่าๆไม่น่าจะถึง2 ไร่นะ ครับ เพราะเท่าที่อันนี้5อันนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 7แถวอันนี้7แถว อันนั้น5ก็ เต็มเทรลเลอร์แล้วอันนี้7สุดยอดสุดยอดครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอด ผมเดินตามยังไม่รู้สึกเหนื่อยเลยครับเพราะเห็นหัวมันแล้วก็อยากจะเดินดูทั้งแปลง ทั้งวันเนี่ย <laughs> เทวาเป็นยังไงเทวา อ๋อเทวาบอกสุดยอด สุดยอดปลายกิ่งเลยใช่ไหม เนี่ยดูความยาวของหัวมันนะโอ้โห แล้วไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย โอ้ดีก็จะ2 โลแล้วมั้ง2 โลกว่า
2 โลกว่า
ครับ2 โลกว่าละ นะฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชม ครับ
4 โล 5 โล หัว4 โล 5 โล
ใช่ ก็เนี่ยดูแต่ละกอก็ ที่นี่ปลูกตามสูตรของเราเลยครับผม โอ้โห นั่นขาดไปเยอะเลยนะน่ะหลายหัวเลย ก็ดกถือว่าดกประมาณหนึ่งครับ แต่ความยาวนี่สิ ยาวใช้ได้เลย
ยาวกว่าตัวคน
<laughs> ยาวกว่าเทวาย ใช่ถ้าสองฝั่งยาวกว่าเทวานะครับอันนี้ก็คือหัวที่มาข้างเดียวก็วัด ก็จะยาวกว่าเทวาแล้ว ก็ยังไงท่านที่ต้องการต้นพันธุ์รีบด่วนเลยนะครับผม ก็บางทีเห็นว่ามันเยอะๆเยอะๆเวลาต้องการจริงๆมัน <laughs> ไวมากครับท่านผู้ชม ครับผมสำหรับระยอง99 ก็ยังไงขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับที่รับชม ผมก็ มาลุยสวนอีกสวนหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้ว ยังไงติดต่อ กันเข้ามานะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ID Line ก็มีแล้วนะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้สำหรับต้นพันธุ์ระยอง99ครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับผม ที่รับชมและก็กดติดตาม ยังไงฝากแชร์ให้เพื่อนเกษตรกรด้วยกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ